เลยต่อเลย 200ก็หยุดเลยลูกถ้า200ก็หยุดเลย เร็วลูก หนึ่ง สอง สาม สี่เร็วๆ speed อย่าช้าดิ แปดให้ตรง เออ โยนแบบไม่ถึงอะพยายามเข้าให้ถึง เร็วขึ้น เร็ว ดึง เร็ว เออ เที่ยวสปีดเที่ยวสุดท้าย